สวัสดีค่ะนุกนะคะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวเป็นรถเก๋งนะคะ Toyota Vios นะคะคันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะคะสีเทาดำนะคะราคาถูกผ่อนสบายๆนะคะรถสวยมือเดียวออกห้างเลยรถคัดเกรดแน่นอนนะคะคันนี้ขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนี่ยจัดยอดได้เต็มเลยฟรีดาวไปเลยนะคะค่างวดผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วสีเทาดำนะคะช่วงนี้หายากนิดนึงใครที่หา Vios สีนี้อยู่นะคะพี่รีบเลยรีบเข้ามาดูรถรีบมาจับจองเป็นเจ้าของเลยนะคะจองเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะอ่ะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดรถนะคะว่าลูกค้าจะได้ออปชั่นอะไรไปบ้างนะคะ นี่ คันนี้นะคะสีบางเดิมนะคะแน่นอนนะคะไฟหน้าไฟคู่หน้าเลยนะคะเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว กระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะคู่หน้าเลย คันนี้นะคะลูกค้าจะได้ล้อแม็กด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้ล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นะคะยางปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นนะคะใช้งานไปเลยยาวๆนะคะกระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างเรียบร้อยนะคะ อ่านี่ สำหรับภายในรถนะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะสวยๆเลยนะคะเบาะหนังไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะภายในสวยสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะได้เกียร์ออโต้ แอร์นะคะเป็นแอร์แบบปรับออโต้แล้วนะคะฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้มีแอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะเลขไมล์คันนี้วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ อ่า ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะคะรถเข้าศูนย์ทุกระยะเช็คประวัติได้เลยนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้า แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกครบเลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะคะ นี่ ภายในนะคะก็จะเป็น สีครีมตัดด้วยเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะคะ เจ้าของเดิมนะคะเปลี่ยนเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ นี่สภาพคือรถไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพสวยนะคะเป็นรถที่รถเก๋งที่ไม่ได้เล็กไปไม่ได้ใหญ่ไปนะคะขนาดกลางๆพอดีพอดีนะคะแล้วก็ประหยัดด้วย นี่นะห้องเก็บสัมภาระก็จะกว้างประมาณนี้เลย อุปกรณ์ครบนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงอะไหล่นะคะ มีให้ครบเลย ยางอะไหล่มีครบ อ่า โลโก้รถทุกอย่างนะคะ อยู่ครบเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่อง คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เบนซินนะคะ ก็รถเนี่ยเครื่องเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ สภาพรถคือยังใหม่สวยอยู่เลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน สติกเกอร์มอกจากโรงงานอยู่ครบนะคะ เพจ รอยมาร์ครอยเมคอาร์ตนะคะ อยู่ครบ รอยมาร์คสีโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุด สติกเกอร์โรงงานนะคะ อยู่ครบ ห้องเครื่องสะอาดไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอน คานหน้าก็เดิมๆนะคะ คานหน้าตรงไม่มีคดงอ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ สติกเกอร์โรงงานนะอยู่ครบทุกจุด สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สิบห้า นะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ รีบโทรเข้ามานะคะ สีนี้ตอนนี้มีคันเดียวด้วยนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของเลย จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยาก สาม วันนะคะ ไม่เกินนี้รู้ผลเลยนะคะ สำหรับลูกค้าเครดิตดีก็ สาม ชั่วโมงอนุมัติได้เลยนะคะ สนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ